ส่วนคุณป้าคนนี้เก็บตังมานะ สองแสนเก้า
โอ้
เก็บตังเอาไว้หลานจะใช้เป็นค่าเทอม
อา
หลานอนุบาลกำลังจะเข้าเรียนอ้าวหลานอีกคนนึงจะเข้ามหาวิทยาลัย
อา แล้ว
ไปถอนตังมาล่าสุดเฮ้ย ทำไมเงินในบัญชีเหลือสิบหกบาทอะ
สิบหก บาท
โอ้โฮ
จาก สองแสนเก้า น่ะ
เฮ้ยใครกดไปอะ
โอ้โฮ
ใครมาถอนตังฉันไปแล้วถอนออกไปตั้งหลายครั้งด้วยทีละหมื่นบ้างทีละสองหมื่นบ้างครั้งสุดท้ายแปดร้อยที่ถอนไปนี่เกิดอะไรขึ้นคะกับคุณป้าคุณป้าแช่มช้อยชมกลางเป็นชาวสีคิ้วที่โคราชเอาใบแจ้งความมาเอา book bank สมุดบัญชีธนาคารนะเอาเอกสารการทำบัญชีย้อนหลังหรือว่า statement เนี่ย แล้วก็ให้เห็นเลยเนี่ยยอดเงิน สองแสนเก้าหมื่น บาทถูกถอนไปยี่สิบกว่าครั้งยอดเหลือสิบหกบาทหกสิบเก้าสตางค์กรอบแดงๆที่ตีอยู่นี่ ป้าแช่มช้อยเล่าให้ฟังไป up book ไปปรับสมุดบัญชีแหละจะเบิกเงินมาจ่ายค่าเทอมหลานสามขวบจะเข้าอนุบาลหลานอีกคนนึงจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยไง ทำไมเงินในบัญชีเหลือเท่านี้อ่ะเข่าป้าแทบทรุดน่ะลมจับตอนนั้นหูอื้อไปหมดมันหายไปไหนมันหายไปไหนเงินที่ฉันเก็บมาเนี่ยไอ้รอบสุดท้ายนะฉันไปกดตังค์ที่ตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะสามกุมภาปีที่แล้ว สองหมื่น เหลือตังค์อยู่ในบัญชีฉันจำได้เลย สองแสนเก้าหมื่น ฉันเก็บไว้อย่างดีฉันไม่ถอนนะแล้วแล้วเอ๊ะทำไมมันมีการถอนเงินตั้งแต่เดือนกุมภาปีที่แล้วจนถึงมกราปีนี้อ่ะยี่สิบครั้งอ่ะใครอ่ะใครมาเอาไปอ่ะป้ายังไงคะป้า
ที่เขียนในในบัตรเนี่ยเหลือกี่บาทสิบเท่าไหร่
เห็นสิบหกบาทเองค่ะ
สิบหกบาท
ค่ะ
จากสองแสนเก้าเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยไปยุ่งเลย เราก็จะแทบจะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ที่ฉันเข่าอ่อนเลยค่ะ พูดไม่ออกเลยค่ะ
จะเป็นลม
อ่าร้องเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นค่ะเพราะเงินต้องใช้แล้วใช้เลี้ยงหลาน จะไปมอบตัวให้หลาน
โอ้ยป้าบอกว่าพูดไม่ออกเข่าอ่อนเลยอ่ะนี่แทบจะอยู่ไม่ได้แล้วป้าบอกว่าป้าป้าเอาจริงป้าแชมช้อยสงสัยใคร ฉันสงสัยอยู่คนหนึ่งใครอะป้า ลูกสะใภ้เคยอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าลูกสะใภ้เนี่ยมันทะเลาะแล้วก็เลิกกับลูกชายฉันไปละก่อนหน้านี้เวลาฉันจะไปกดตังเนี่ยฉันก็จะวานให้ลูกสะใภ้ไปกดโดยเฉพาะรอบสุดท้าย ให้ลูกสะใภ้ไปกดตังมาให้แล้วหลังจากนั้นลูกสะใภ้ก็เลิกกับลูกชายแต่เอ๊ะพอเลิกกับลูกฉันไปแล้วเนี่ยดูมันใช้จ่ายดูมันฟุ่มเฟือยอะก็เลยอยากให้ตำรวจมาตรวจสอบเส้นทางการเงินหน่อยตามคนผิดมาลงโทษหน่อย
อืม
ตามได้ไม่ยากเรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูไปถอน เอ ที เอ็ม ใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดไปถอน เอ ที เอ็ม ดูกล้องวงจรปิดที่ตู้ได้เลย
อา
โอ
ครับ
และจะรู้เลยว่าใครมามากดเงินเนี่ยหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นแบบนี้ค่ะ
้
อา